โดนแล้วครับผม โอ้ยไซส์ใหญ่เลยนะผม ตึงแน่นอน อุ้ยกระโดดดาวดอไปหนึ่งที ไซส์ดีตัวนี้ไซส์ดี 8 9 ตัวนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ดูทุกคนและก็ท่านผู้ชมที่ผ่านมาชมคลิปนี้นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับผมกับน้าแต่เองนะผม วันนี้ก็ออกมาตีปลาช่อนหน่อยแล้วนะผม ด้วยเหยื่อ นี่เหมือนเดิม กบยางตุ๊กตาครับ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะมีผลงานกับเจ้ากบยางตุ๊กตาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวโอเคไปจำชมผลงานวันนี้เลยครับผม เดี๋ยวลองดูด้านหน้าตรงนี้ เมื่อกี้เห็นปลาช่อนนอนนะ ตัวเล็กมาก ตีบนรถเลยไม่ต้องลงแล้ว กัดเลยครับผม ไงล่ะยัดขี้เอาอีกแล้ว กัดไม่โดนอีกแล้ว อะไร โอ้2-3 วันที่ผ่านมากัดไม่โดนวัดไม่อยู่วันนี้เอาอีก ผมเป็นอะไร ฝีมือชั้นเชิงตกไปเยอะเลยนะ เดี๋ยวตรงนั้นเหมือนจะมีปลานะ แม่แล้วโผล่มาช้าๆด้วยมันกัดไม่โดนยังไง หรือส่งนานไปมันคาย มันบอกว่าบ่อแซบบ่อแซบ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ไหนอะ โดนครับผม นั่นแหละ ท้ายก็โดนนะ ตัวไม่ใหญ่นะ อุ้ย อุ้ยหลุด Oh no! อุ้ยหลุด มันไปพันหญ้านะดึงหญ้าขาดร่วงน้ำไปเลย ตัวแรกกัดไม่โดนตัวที่สองหลุดโอ้ ท้อแท้เหลือเกิน ใจดีตัวนี้ใจดี อุ้ยครึ่งโลมีอ่ะ ถึงเลือดอีกแล้ว น้ำแดงออกอีกแล้ว นี่ครับผมโอ้โหประมาณ4 ขีด 4 ขีดนะประมาณ4 ขีดหรือครึ่งโลได้นะผมนี่ กบยางตุ๊กตาตุ๊กตา V1 นะครับผมใครสนใจก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คลิปนะครับผมโอ้ใจดีตอนเช้านะตัวได้ตัวเล็กตัวได้ตัวใหญ่ก็โอเคนะ อ้วนเลย อ้วนเลยดูสิครับ ตอนเช้ามือมินข้าวกันแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวหาเต็มต่อไปฮะ เดี๋ยวลองดูเองนะโอ้ยมีตัวใช้ดีเลยนะผม สายวิ่งไปแล้วผม มันส่งนานไปเกิน มันกัดแล้วสายวิ่งมาเลยนะเมื่อกี้นะ น่าจะไปคาย มันขึ้น ลอยอยู่เลยเมื่อกี้นะเห็นตัวนะมันขึ้นจิบน้ำแล้วก็ลงช้าๆนะ น่าจะตกใจไปแล้ว มีตัวไหมดูดิ กัดไม่โดนนะ กัด2 ครั้งเลยนะผมกัดไม่โดนสักครั้งเลยนะ โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาทำตอนเย็นนะผม ไม่รู้มีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะผม แต่ หมายน่าโดนมากเลยนะ เฮ้ย ออกมาข้างล่างนี่เงียบเลยนะ เริ่มเงียบแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองดูเลย ฝั่งนี้ดู แหมมาด้านล่างนี่เงียบไปเลยนะมีตัวเล็กนะ ตัวใหญ่ใช้วิ่งมาเลยหมดอะ นั่นไง ฮ่าอีกแล้ว มหากรรมการกัดไม่โดนเริ่มอีกแล้ว นั่นไงลอยมาเลย อุ้ย อุ้ยตายเลย อุ้ย อุ้ยยังไม่ตาย ใช้เราน่าจะ1 ขีดนะครับผม นี่ โอ้โหเล็กมาก มากัดด้านหน้าเลยนะเห็นเลยนะผมนี่ กบยางตุ๊กตา V1 ฮะใช้ขนาดนี้ก็ไม่เหลือนะครับผมเดี๋ยวขอเก็บเป็นตัวประกันก่อนนะ หลุดหรือเปล่า โอ้ยไม่หลุดนะผมใช้ดีอีกแล้ว โอ้โหติดไม้นี่ยกขึ้นให้ดูเลยนี่ อีกหนึ่งแต้มผมใช้ดีเลยนะผมประมาณ3 ขีด นี่ กับไม้ข้างถนนเลยนะนี่ นี่ผม ใช้ประมาณ3 ขีดเหมือนเดิมครับผม กบยางตุ๊กตา V1 นะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมไปหามาซื้อได้บอกเลยว่าราคาถูกมากนะครับผม O2+ HARDCORE นะครับของผมนี่เป็น weight 8.6 นะครับ แหมยกลอยกันเลยโอเคครับผม เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะผมตามหาแต้มต่อไป เมื่อกี้ริมตลิ่งตรงนู้นมันกัดนะ มันกัดอยู่ครั้งหนึ่งนะเหยื่อตก แล้วอีกตัวมากัดตรงนี้ไม่รู้ตัวเดียวหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะ ขอนั่งนะควาดไม่ได้นะผม สวยเลย คนละตัวจริงๆด้วยนะผม กัดตุ๊บผมนี่วัดเลยนะเพราะเห็นมันคาบเหยื่อไปแล้ว งานหยาบเลยทีนี้ เต็มหมดนะ แบบนี้ในคูเต็มหมดนะ แม่วัดไม่อยู่นะ เหยื่อมันขึ้นผิวน้ำมันกระชากลงไปเลยนะ โดนแน่นอนดอกนี้ บอกเลย กัดซ้ำหลายๆทีแบบนั้นดีเลยนะ ใช้ดีอีกแล้ว นี่ครับผมนี่คูตรงนี้เลยนะ นี่ครับผม เหมือนเดิมครับผมกบยางตุ๊กตาครับตุ๊กตา V1 โอเค ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะ เกือบจะผอมนะ แต่โอเคอยู่ กัดแม่นกัดแม่น เก็บปลาก่อนนะ แหมทำท่าจะมายืนตรงนี้พอดีนะปลาช่อนขึ้นนะ ปลาช่อนขึ้นตรงกลางน้ำเลยนะโอ้โหสายหน้าขุยหมดแล้วนะผม แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังทนได้อยู่ ขึ้นกลางน้ำเลยนะไม่รู้กัดหรือเปล่านะ โดนแล้วครับผม โอ้ยใช้ใหญ่เลยครับผม โอ้โห นี่โอ้ยดู โอ้โห <laughs> ใช้ดีทั้งนั้นเลยนะ มันเกือบผมจังเลยนะ ตัวนี้ยาวติดยาวไปนิดนะ ติดยาวไปแต่ก็ใช้ดีนะนี่ เหมือนเดิมครับผม กบยางตุ๊กตา V1 นะครับ นี่ใส่โอเคเลย นะครับผม มายืนทำท่าจะยืนจีพอดี เห็นมันขึ้นนะ <laughs> เลยตีนะโอ้โหกัดจริงๆด้วยโอเคครับผม วันนี้ถือว่าหมานเลยเดี๋ยวไปหาแต้มต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันก่อน นู่นข้างก่อนมันกัดอยู่ด้านหน้าตัวใหญ่ วัดไม่อยู่นะวัดไม่ถนัดนะติดกิ่งไม้ไผ่นะไปด้วยนะ โอ้โหโอ้ย ชนกิ่งไปนะนี่ โอ้โหว่าแล้ว เดี๋ยวมาลองดูวันนี้ว่ามันจะเอาหรือเปล่าเนี่ย โอ้มันกัดจริงๆด้วยนะผม ซ้ำเลยไหม รอแป๊บหนึ่งก็ได้นะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะยืนนิ่งๆทำสมาธิดีๆ นี่มันกัดจริงๆด้วยนะผม โอ้โหยัดเข้ ม้วนกัดเลยนะม้วนตัวกัดเลยนะ อีกสักทีนะ แต่ไม่ยังไม่เห็นฟองมันขึ้นนะฟองมุดโคลนมัน ตีปลาต้องใจเย็นๆนะผม ไม่ได้ปลานี่ก็อย่าไปเครียดมันนะ โอ้ยเย็ดเข้เอ้ยตัวโคตรใหญ่เลย ขยันตีขยันตื้อกระเด้งมัน โอเคเดี๋ยวลงไปด้านล่างดีกว่านะผม โอ้ยโดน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  นึกว่าไม่โดนนะกัดอยู่หลังพุ่มไม้นะผม นี่ อุ้ย นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้มนะผมประมาณ3 ขีดได้นะ กับเจ้าเหยื่อ ของที่ต้องบอกต่อนี่ครับผม กบยางตุ๊กตานะผม อีกหนึ่งแต้มเมื่อกี้กัดอยู่หลังพุ่มไม้นะนึกว่าจะไม่โดนนะ เก็บปลาก่อน ไปตีด้านล่างก่อน โดนอีกแล้ว ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ นี่ ตัวเล็กนะตัวเล็กนะ เล็กๆแบบนี้ก็โดนนะครับผมกบยางตุ๊กตา V1 นะครับขนาด 3.5 น้ำหนัก7 กรัมนะครับผม แต่เก็บปลาก่อนนะนี่ขนาดไซส์นี้ยังกัดโดนนะผม ฟังเพลงกันก่อนนะผม <laughs> ไม่ค่อยได้พูดอะไรฟังเพลงไปก่อนนะ เป็นเพลงโฆษณานะ ผมฟังทุกวัน <laughs> อยู่บ้านเนี่ยผมฟังทุกวันนะพ่อเปิดวิทยุนะ โอ้โห นี่นะครับเห็นไหมครับการที่เราลดคันต่ำอย่างเงี้ยเวลาส่งมันส่งไม่ได้นะ โอ้ยยืนไม่ค่อยถนัดด้วย เนี่ยตัวใหญ่กัดวัดแดงๆตีก็เรียบร้อย โอ้ยกล้องไม่เห็นนะ เนี่ยอู้นี่ไงนี่ไง ตัวรักตัวเลฟิชชิ่งอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวขยับไปด้านบนดีกว่า เดี๋ยวจะตกน้ำเอา เนี่ยข้างก่อนตัวใหญ่กัดวัดไม่อยู่นะผม มีตัว กัดไม่โดนนะ ไอ ช่องมันแคบนะ action เหยื่อไม่ทันออกนะ ขึ้นง่าย อุ้ย กัดไม่โดนนะผม แหมเกือบจะวัดไปเลยเมื่อกี้ โอ้ย สไลด์เลย <laughs> ป้ายเขาเขียนห้ามดูดน้ำจับปลานะตีได้ไหมมันก็มาเขียนห้ามว่าตีปลา โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อุ้ย โอ้โห นี่ดูสันหลังมันนะนี่เริ่มติดอวนมานะไม่ใช่มันช็อต body นะ เรือติดอวนมานะ เดี๋ยวตัวนี้เราทำการปล่อยนะผม <laughs> เพราะว่ามันอุตส่าห์รอดมาจากอวนแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวตัวนี้เราทำการปล่อยนะนี่ครับผม เหมือนเดิมครับผมกบยางตุ๊กตา V1 นะครับผมขนาด 3.5 น้ำหนัก 7 กรัมโอเคตัวนี้เดี๋ยวเราก็ทำการปลดแล้วก็ปล่อยไปนะ โอเคเดี๋ยวปล่อยไปนะ รอดมาจากอวนแล้วนะมาโดนของเรานะปล่อยมันดีกว่านะมันสู้ชีวิตมาแล้วนะ ปล่อยมันรอดต่อไปนะผม โอเค ก็ขยับขึ้นมาจากที่เราได้ปลาเมื่อกี้นะโอ้นั่น ผมมีปลาช่อนนะ ครั้งก่อนผมขี่รถผ่านมานะมี น้องๆวัยรุ่นมายืนตกอยู่ตรงนี้ด้วยนะยืนตีอยู่ ไม่รู้ได้ตัวหรือเปล่านะ
Ladies and gentlemen, are you ready?
ตึงอีกแล้วครับผมโอ้อันนี้ตึงอีกแล้ว โอ้โหตึงจริงครับผม โอ้โหนี่ดูเลย ตึงแน่นอน อุ้ยกระโดดดาวดอกไปหนึ่งที นี่ โอ้โห ไงล่ะ <laughs> เจอกันอีกแล้ว ใส่บอส เจอกันอีกแล้วครับผมนี่ไฟใหญ่เลยนี่ โอ้ยหัวดูขวามือนี่ นี่ โอ้ยดูขนาดรอกดิเฮ้ย นี่ครับผมโอ้โหเจออีกแล้วผมเจออีกแล้ว <laughs> แหม ขนาดมีผ่านวันนั้นมีคนตีอยู่นะมีเด็กวัยรุ่นตีอยู่นะ เดี๋ยวนี้เราดวงขึ้นนะ <coughs> เจ็ดเคเอาอีกแล้วเน้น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 อุ้ย รอกกุดยำหมดเลย อย่าดิ้นดิ ไม่มี gripper ด้วยนี่ มือล้วนๆมึงดิ้นมือแหกนี่ นี่ครับผมโอ้โห ใส่ใหญ่กันเลย ใส่ใหญ่อีกแล้วนะครั้งก่อนได้ด้านล่างไปนะอันนี้มาได้ด้านบนนะผม เหยื่อเหมือนเดิมครับผม กบยางตุ๊กตา V1 นะครับผม กับ เจ้ากันที่ใช้งัดเลยยกขึ้นมาเห็นกันเมื่อกี้นะผมคัน O2+ HARDCORE นะครับ weight ที่ผมใช้เป็น weight ที่อะไรใช้เป็น weight 8-16 นะครับผม แหมยกขึ้นให้ดูเลยนะผม นี่ กับจนใช้เครื่องนะ ใส่ใหญ่กันอีกแล้วนะผม บอกเลยวันนี้ตึงอีกแล้วครับโอ้โห แม่ใส่ชุดตกปลามานี่ไม่ตึงนะนี่ต้องใส่ชุดที่เขาแจกมากับมอไซค์นะ <laughs> ตึงทุกดอกบอกเลยนะผมนี่ โอ้โห ใหญ่จริงนะตัวนี้ใหญ่จริงโอเคครับผม เดี๋ยวเซลฟี่สักรูป สภาพยังเหมือนเดิมนะครับผมปากไม่มีรอยฉีกรอยอะไรนะ บอกเลยราคานี้โคตรคุ้ม จัดไปยาวๆ โดนครับผมไม้เดียวเลย ใช้ดีนะ นี่ครับผมกับเหมือนเดิมครับกบยางตุ๊กตา V1 ครับผม สีแดงแรงฤทธิ์นะ โอเคเก็บปลาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะ เกาะกลางเลยนะ เตียงกลางถนนไปเลยนะโอเคครับผมวันนี้ก็จบการตีปลาช่อน อีกหนึ่งวันนะครับผม ตอนแรกกะว่าจะตีเป็นร่องน้ำกลางถนนนะครับตอนตุตานะครับแต่หันดูแบตกล้องแล้วมันเหลือน้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปชมผลนะครับว่าได้ทั้งหมดกี่แต้มได้ไซส์ไหนบ้างนะผม แต้มทั้งหมดวันนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับผม9 ตัวหรือเปล่า น่าจะ9 ตัวนะผมบอกดูนี่ ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเบ้งๆทั้งนั้นเลยผม มีไซส์เล็กประมาณ2 ตัวนะนี่ครับผมไว้โป่ง เละเป็นแถบเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามมันไว้ด้วยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม